สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดทุกหมองทุกบอลทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็พี่น้องต่างประเทศทั่วโลกครับ พ้อกับช่องหนุ่มบ้านดง channel คือเก่าพี่น้อง ต่อจาก EP ที่1ครับ EP นี้เป็น EP ที่2นะพี่น้อง หลังจากออกจากจุดจอดจุดแรกครับถึงมาจอดจุดที่2นะครับ แพลำอื่นก็กำลังสิออกลำ ผู้ขาขี่นี่ก็กำลังสิเข้าไปเทียบท่าแทน ครับหลังจากแพเขาเทียบท่าฝั่งแล้วครับ ต่อจากนี้ไปผมก็จะขึ้นไป เทิงสกายวอล์กนะพี่น้อง จะเป็นจังใดจังติดตาม เบิ่งนำกันครับ ผมณบัดนี้
นี่เพลงประจำเรื่องอะไรอยู่บ่ครับ
เอา เอา <laughs> สวัสดีพี่น้องป้องไปเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้พาพี่น้องมา เขื่อนสิรินธรครับผม หม้องนี้เป็นอหย่างกับเพิ่นว่าสกายวอล์ค สกายวอล์คณเขื่อนสิรินธรอุบลราชธานีพี่น้อง เพิ่งมาเที่ยแรกเลยพี่น้อง ชมวิวบรรยากาศ เขื่อนสิรินธร เออหุ่น
สวย ได้ปะครับข้างล่างครับ
โอ้สูงต้นเถอะ ชมวิวบรรยากาศพี่น้อง
สละจังสละจังสิได้แนวนี่ของบ่นี่คันบ่สละมาบ่ได้ โซเสียแล้วนะจังมาไล่ เออ
อาคารสิรินธร ประภากรและ เนเจอร์ ก็คือ น่าจะอยู่จุดใดล่ะ ที่ถ่ายอยู่ณขณะนี้ครับพี่น้อง น่าจะอยู่จุดนี้บ่ คิดว่าน่าจะอยู่จุดนี้เนาะครับนี่ ล่องแพน่าจะล่องมาแต่ทางพี่พี่น้อง จุดเริ่มต้น ออกมาพี่ ออกมาพี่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  อู้นไปแถวผล แล้วก็สิมาจอดแถวนี้ล่ะพี่น้อง จุดที่สอง อุ้ย
ไม่หรอ
ผ้าก่อยแตกลงนี่เด้อ <laughs> เอ้ยเสียงเนี่ยพี่น้อง <laughs> ย่านกระจกผ้าแตกลงเนี่ย
แอดมินใหญ่หัวฟู
เนาะ <laughs> เอ้ย เสียวเสียวพี่น้องเสียวเสียว กระจกใสๆครับพี่น้อง สูงเท่าไหร่ล่ะซ้ำนี่
เป็นร้อย
อือ
50ประมาณ50ประมาณ
โอ้ สาวๆพี่น้อง สาวๆงามๆ
ปิดวิวนะครับปิดวิวครับ งามเนาะงาม งามโอโซนนี่ก็
ฮะโอ้
โอโซนนะครับ เนี่ย
โอ้มันควรจัง
เฮ็ดให้อากาศเย็น จากแรงดันน้ำธรรมดา ใช้ประโยชน์ซะเลยนะในก็มีน้ำเนาะเอามาเป็นอากาศซะเลย
เสียวเสียวพี่น้องเสียวเสียว เออ <laughs> เสียวเสียว ย่านกระจกฟาดแตกลงนี่พี่น้องโอ้สูงเติบอยู่ได้นี่ โอ้ วิวดีดีพี่น้อง งามเป็นงาม ไปอีกหม้องหนึ่ง
น้ำขึ้นมาหอดถึง น้ำขึ้นจังงาม
จุดหนึ่งครับพี่น้อง
ปืนสิลงอยู่
จุดหนึ่งอีกจุดหนึ่ง กระจกครับพี่น้องสูงเติบอยู่เลย ผู้บ่กล้าก็จะบ่กล้าย่างพุ่นละย่าน กระจกพาแตกลง <laughs> ว่านี่วิวแห่งงามครับพี่น้องจุดนี้วิวงามแฮง เดี๋ยวเด็กกว้างเลย โอ้จุดแรก ที่แพเพิ่นไปจอดจุดแรกครับพุ่น มองมีเสา ไฟตรงนั้นนะครับ
ตัวเองถ่ายรูปไปให้แม็กดูดิ
จุดที่สองคนมาจอดนี่ครับ พุ่นที่แนมเห็นนะครับแพ จุดที่สาม จังทะเบิง
มองหน้าแล้วเขาพิมพ์ลงมาหน่อย
เอาซ้ำนี่นะพี่น้อง เดี๋ยวแพเพิ่นทาอยู่ ครับมื้อนี้พาพี่น้อง มาล่องแพครับพี่น้องมา เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง ตอน ย่างอยู่นี่ก็คือหม่องสกายวอล์คเพิ่นนะครับพี่น้องมาจุดชมวิว เขื่อน สิรินธรครับ งามเป็นงามพี่น้องบรรยากาศ ร่มเย็นมามื้อนี้สิครึ้มๆนำ บ่แดดร้อน อากาศครึ้มสำบายเลย เหมาะสำหรับย่างเลยพี่น้อง บ่แดด บรรยากาศดีเลยมื้อนี้ คนก็ มาเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับหลังจากลงจากสกายวอล์คแล้วก็มาขึ้นแพคือเก่าแล้วพี่น้องเพิ่นมีเวลาจอดแค่30นาทีเองพี่น้องบ่ได้ โดน ย่างไปหาสกายวอล์คก็ใช้เวลา <laughs> บ่แห้งแล้วล่ะ สิย่างกลับอีกเวลา อยู่เทิงสกายวอล์คบ่จักกี่นาทีเองพี่น้อง แต่ละจุดมันแค่จอด30นาทีเอง มันก็สิต้องไปจอดจุดอื่นต่อไป ออกจากจุดที่2แล้วพี่น้อง ไปเข้าสู่จุดที่3จะเป็นอีหยังต่อไปจังทะเบิงพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศเทิงแพในตาที่นี่ จักไผเป็นไผละเอ้ายาวละพุ่น เบิ่งเอาพี่น้อง ม่วนบ่ม่วนมันบ่มัน เสียงเพลงที่พี่น้องได้ยินนี่คือ บ่แม่นเสียงเพลงเทิง แพเด้อพี่น้องเพราะว่าผมตัดเสียงเพลงจากเทิงแพออกเพราะว่ามันเป็นเพลงติดลิขสิทธิ์เขา ผมต้องเอาเสียงกลองยาวเข้ามาใส่แทน ครับผมสำหรับคลิปนี้ EP ที่2ก็สิจบไปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปต่อไปครับกับ EP ที่3ล่องแพเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับ สิมีหยังให้พี่น้องได้เบิ่งใน EP ที่3ก็ จังติดตามกันเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆกับ ถูกหวยถูกรางวัลที่1กันสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มบ้านดง channel เด้อพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนมีคลิปใหม่นำพี่น้อง คลิปนี้ก็ อำลาพาจากพ้อกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ